สวัสดีค่ะ พบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาชวนทุกคนทำแกงเลียงกุ้งสด ซดน้ำร้อนๆคล่องคอนะคะ แถมเป็นเมนูไล่หวัดอย่างดีเลยค่ะ ทำยังไงให้น้ำข้นดูน่าทานแล้วก็ไม่ใสจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ เราจะใช้กุ้งสดครึ่งกิโลนะคะ ล้างให้สะอาด ตัดหัวแล้วก็แกะเปลือกออกค่ะ จากนั้นผ่าหลังแล้วเอาเส้นดำออกให้หมดนะคะ ส่วนหัวเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะนำมาเคี่ยวเพื่อทำเป็นน้ำแกงค่ะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่ามันจากหัวกุ้งละลายไปกับน้ำนะคะ ในระหว่างที่รอเนี่ย เดี๋ยวเราไปเตรียมหั่นผักต่างๆกันก่อนค่ะ ฟักทองหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำค่ะ เห็ดแต่ละชนิดผ่าหรือหั่นพอดีคำค่ะ ผักรวมต่างๆ เพื่อนๆสามารถเลือกใส่ได้ตามเท่าที่มีหรือว่าตามชอบได้เลยนะคะ อย่างเช่นฟักเขียว น้ำเต้า แตงโมอ่อน หรือข้าวโพดอ่อน ถ้ามีเนี่ยเพื่อนๆสามารถเติมลงไปได้เลยค่ะ บวบหอมล้างให้สะอาด ขูดเปลือกออกบางๆ แล้วก็หั่นเฉียงเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ตำลึงและใบแมงลักล้างให้สะอาดแล้วก็เด็ดเป็นใบๆไว้นะคะ กุ้งแห้งนำมาคั่วให้หอมก่อนนำไปตำค่ะ น้ำแกงเคี่ยวมาสักระยะหนึ่งจนเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ ก่อนที่จะยกลงไปกรองให้เราใส่กุ้งสดลงไปต้มประมาณสัก3ตัวค่ะ เพราะเราจะนำเนื้อกุ้งสุกเนี่ยไปโขลกรวมกับเครื่องแกงค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาโขลกเครื่องแกงกันค่ะ สิ่งแรกก็จะเป็นกุ้งแห้งคั่วนะคะ เราจะโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ละเอียดประมาณนี้ให้ตักขึ้นไปพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นใส่เกลือป่นลงไปค่ะ พริกไทยขาวเม็ดนะคะ แล้วก็พริกสดค่ะ โขลกรวมกันให้ละเอียดเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นกระชายซอยค่ะ หอมแดงซอยค่ะ โขลกต่อนะคะ ละเอียดดีแล้วใส่เนื้อกุ้งสุกลงไปค่ะ แล้วก็เป็นกุ้งแห้งตำละเอียดนะคะ จากนั้นตำรวมกันเลยค่ะ สุดท้ายจะเป็นกะปิกุ้งแล้วก็พริกแห้งนะคะ สาเหตุที่ใส่พริกแห้งลงไปตำทีหลังนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการตำให้ละเอียดมากค่ะ เอาแค่พอหยาบๆให้น้ำแกงมีสีสัน แล้วก็มีความหอมจากพริกแห้งแค่นั้นก็พอค่ะ ละเอียดประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ ต่อไปเรามาเตรียมแกงกันเลยนะคะ ขอเพิ่มน้ำเปล่าลงไปอีกนิดนะคะ ให้พอดีกับผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่เครื่องแกงที่โขลกไว้ลงไปค่ะ เราจะใส่ฟักทองลงไปเป็นอันดับแรกค่ะ เพราะว่าเขาจะสุกยาก เดี๋ยวเราจะต้มฟักทองให้เขาสุกประมาณสัก 50% ก่อนค่ะ ฟักทองเริ่มสุกให้เราใส่ผักชนิดอื่นๆลงไปค่ะ ก็จะมีบวบนะคะ เห็ดรวมต่างๆค่ะ รอให้สุกสักนิดนะคะ คอยหมั่นช้อนฟองออกด้วยค่ะ จากนั้นใส่กุ้งสดลงไปค่ะ ชิมรสก่อนปรุงนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดหน่อยไม่ต้องใส่มากนะคะ เพราะว่าน้ำแกงของเราจะได้รับความหวานจากผักอยู่แล้วค่ะ แล้วก็น้ำปลาอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ เรื่องรสชาติเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบนะคะ พอได้รสชาติที่โอเคแล้วให้เราใส่ใบตำลึงแล้วก็ใบแมงลักเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ รอให้ผักยุบตัวนิดหน่อยก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เตรียมตักใส่ชามจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมน่าทานมากๆเลยนะคะ แถมมีประโยชน์เป็นเมนูไล่หวัดนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนท้องค่ะ ทานแล้วเรียกน้ำนมแม่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ น้ำแกงมีความเผ็ดร้อนนิดๆนะคะ หอมอร่อยถึงเครื่องสมุนไพร ได้ซดร้อนๆนี่โล่งคอมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ อัตราส่วนทั้งหมดเดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปอีกครั้งค่ะ สำหรับวันนี้ฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ